จ้าสวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พามาหาเห็ดจ้ะ เห็ดวันนี้น่าจะเป็นเห็ดช่วงสุดท้ายแล้วจ้ะ เดือนกันยามันจะเข้าหน้า fall แล้ว น่าจะเป็นเห็ดรุ่นสุดท้ายที่จะได้เก็บละ จะไม่ถึงป่าเห็ดเลยหอบแล้วทุกคน เพราะว่ารีบก่อนจะมาเก็บเห็ดนี่ไปช้อปปิ้งหาเสื้อผ้าขายก่อนนะ ภาคเช้าไปช้อปปิ้งหาเสื้อผ้ามาขายไปซื้อของมาขาย ยังไม่ได้โพสต์เลย ออกมาหาเห็ดต่อ ชีวิตเร่งรีบเหลือเกินช่วงนี้ หาเงินก็หา หาเห็ดก็หา จ้ะไปลุ้นด้วยกันจะได้เห็ดไหมปกติ เดือนกันยานี่จ้ะชุดสุดท้ายของเห็ดนางรมที่มันจะเกิด อู้เสียงนก ลั่นป่าเลยจิกจักจิกจักทุกคน เมื่อก่อนเดินไม่หอบขนาดนี้นะเดี๋ยวนี้หอบหนักขึ้นทุกวัน ไปหาเห็ดกัน แต่ทุกคน ตัวอะไรดำๆเขานั่งอยู่บนกิ่งไม้อะ เห็นไหม สองตัวนี่ข้างบนอีกตัวหนึ่งเห็นไหม นะ จ้ะทุกคน เดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นมองเห็นไกลๆเหลืองๆนู่นอยู่ในป่าหญ้า เดินระวังเลยจ้ะมันจะมีหนามเห็นไหมหนามเยอะ หนามกุหลาบ นู่นเห็นเห็ดอยู่ในขอนไม้นั่นไหม ที่เขานอนอยู่นะจ๊ะ ไปดูใกล้ๆมันแก่ไปหรือยัง โอ้ย ในนู้นน่ะถ้าเดินไปดูจริงๆน่าจะมีเห็ดทุกคนป่าในนู้นน่ะ แบบขอนไม้ตายเยอะ อุ้ยงาม นี่งามทุกคน เห็นไหม จะมีแก่มั่งก็มีแหละแต่ก็ยังงามนี่อย่างเงี้ยกำลังสวยทุกคนเหลืองอลามเลย เหลืองอลามเลยทุกคนดูดูดู เฮ้ย กินไม่หวาดไม่ไหว เห็ดเยอะ มองหาไปทางนู้นเผื่อจะมีอีก นั่นก็มี อันนี้อยู่ไม่ไกลจากถนนนะจ๊ะตรงนั้นถนนอยู่ไกลถนนเองจะเวลาเดินในป่าจะเดินไม่ลึกหรอกเดินอยู่เลาะถนนนี่แหละ มองหาแต่ใกล้ๆถนน หล่นลงไปในนั้นมันก็มีไปแล้วล่ะ อุ้ย อุ้ยขาวจั๊วะ อันนี้ก้านยาวมากเลย เห็ดก้านยาว ได้ยินเสียงรถไหมทุกคน เขาขับรถผ่านไปผ่านมา แต่เขาคงไม่เห็นหรอก ป่าบัง อันนี้เอายังไงดี เหมือนจะแก่เลย อยู่กับน้ำเขือง ยังลวงเอาคิดดู นั่นได้อยู่ อุ๊ยงาม มันเป็นป่ารกไง มันไม่ใช่ป่าแบบโล่งๆ ป่าแบบรกมากๆเลยแหละ อ๋อ นั่น เต็มถุงละ เฮ้ย งามคักทุกคนดูดูดู อัดเข้าไปให้หมด จะให้ดูร่องรอยเก็บเห็ด ป่าตรงนี้ราบหมดเลยเห็นไหม อู้ <laughs> เขาจะมีดอกใหญ่ๆซ่อนอยู่ด้านล่างเห็นไหมทุกคนอ่ะ อ่ะปล่อยเขาไว้นั่นแหละเขาอุตส่าห์ไปหลบอยู่ไม่ต้องไปเห็นเขาหรอกเนาะ ดอกใหญ่เลยเนี่ย สองช่อสามช่อจ้ะเขามุดอยู่ข้างใต้อะ เขาไปหลบอยู่ก็ให้เขาหลบอยู่นั่นแหละเก็บแต่ที่เก็บง่ายๆเลยเอ้า เลี่ยงป่าราบทุกคนเห็นไหม ไปกลับ จ้ะทุกคนดูตรงขอนไม้ กำลังงามๆอ่อนๆเลยนู่นนู่นนู่น ดูทางนู้นอีกเห็นไหมเป็นพุ่มเป็นพวง ถึงจะพวงเล็กๆกว่าเมื่อก่อนที่เคยเก็บแต่ก็กำลังสวยทุกคน มันเห็ดปลายปีจ้ะมันก็จะประมาณนี้แหละเห็นไหม อดไม่ไหวเก็บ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  จ้ะ งาม อ๋อ กรอบนะจะเห็ดอันเนี้ย ตรงนี้งาม กำลังงามจริงๆเลยทุกคนเนี่ย ขาวงามเลย อวบ อันนี้อย่างงามเลยทุกคน งัดออกมาเนี่ย มันบี้กับขอนไม้ อันนี้อยู่ในร่มสีเขาจะซีดๆถ้าโดนแดดสีเขาจะเข้มนะทุกคน ถ้าอยู่ในร่มสีจะซีดแบบนี้แหละจ้ะออกจากป่าก็มาเทใส่กล่องไว้อย่างนี้เห็นไหม เทใส่กล่องมันจะ ไม่อับเพราะว่ากว่าขับรถจะถึงบ้านก็เกือบ20 นาทีทุกคน มันจะมุ่นหน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาไป ล้างทำความสะอาดลวกมันก็เละอยู่ดีทุกคนก็เลยไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องมันเละมันอะไรเท่าไหร่ จ้ะทุกคนเจออีกแล้วขอนนี้กำลังงามๆเลย ช่อเล็ก แต่ก็เก็บได้อยู่จ้ะทุกคน จ้ะทุกคนอันนี้ก็กำลังสวยๆนี่จะเห็ดสวยเป็นอย่างนี้เลยนี่กำลังไม่แก่มาก จ้ะเขาปล่อยสปอร์ทิ้งไว้หมดแล้วเห็นไหมขาวๆไม่ต้องกลัวจ้ะจะเก็บไปยังไงสปอร์เขาก็อยู่ จ้ะทุกคนเต็มเห็ดเห็นไหมนู่นนู่นนู่นยาวไปสุดขอนเลย จ้ะขอนนู้นอีก มีทั้งอ่อนทั้งแก่ มันจมป่าอยู่ กำลังงามเลยอย่างเงี้ย เก็บง่ายมาก สปอร์ขาวพลุเลย จะเห็น ถุงเดียวถุงที่ไม่พอเลยนี่ ป้าเต็มกล่องก็ที่นี่แหละจ้ะทุกคน เดี๋ยวเลือกเอาแต่งามๆนี่แหละ ขี้เหร่ไม่เอาละ สวยเลือกได้แล้วบัดทีนี้ จ้ะ จะบานไปหน่อยแต่ก็ยังสวย เตรียมตักถุงก็ที่นี่แหละ จ้ะอันที่อยู่ในกล่องก็ยังสวยอยู่ดิแต่ถุงที่สองมาแล้ว โอ้ พอแล้วจ้ะเต็มกล่องละ แต่อันนี้มีขี้ดินด้วยเก็บชุดแรกจะสวยกว่า ตัดอันนี้เขาไว้ในนี้หน่อยเถอะ จ้ะทุกคน เกือบเต็มกล่องแหละ พอแล้วจ้ะ กินคนเดียวแต่เวลาลวกแล้วอะไรแล้วมันสุกแล้วมันจะไม่เยอะนะเห็ดนะทุกคนมันจะอยู่เยอะเวลาแบบอย่างนี้เลยจ้ะ เวลานี้เขาก็ยุบเหลือนิดเดียว จ้ะคลิปนี้ก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะก็จะลากันแค่นี้แหละ อันนี้อยู่ข้างทางนะจ๊ะขากลับบ้านนะ ได้เห็ดสมใจมากทุกคน คือแบบ เยอะที่สุดแหละเยอะที่สุดในรอบปีอะจ้ะ เยอะกว่าตอนช่วงต้นปีอีก จ้ะคลิปนี้ก็ลากันก่อนเด้อจ้ะทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปเก็บเห็ดของปีนี้น่าจะจบสิ้นแล้วจ้ะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะไม่มีเห็ดให้เก็บแล้วล่ะ จ้าไงก็โชคดีทุกคนแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้ะ